แต่งบ้านธีมคริสต์มาส EP ที่ 10 ล้านมาแล้วจ้า EP นี้แนะนำให้พาลูกหลานเหลนโหลนมาดูด้วยเพื่อความบันเทิงค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็น EP ที่เด็กๆชอบมากๆเลยนะจ๊ะ ตอนนี้จอยก็จัดธีมคริสต์มาสรามมาถึงหน้าบ้านแล้ว เพราะในบ้านเนี่ยแน่นไปทุกพื้นที่แล้วค่ะทุกคนจ๋า นี่เจ๊เป่าสุมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ โอ้ย ตอนนี้ได้มาจากไทยวัสดุค่ะ เหลือต้นสุดท้ายเลยนะคะ ตัวโชว์ด้วยก็เอาค่ะเพราะอยากได้ค่ะ เป่าลมเสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปเป็นอะไรมาลุ้นกันเลยค่ะ โอ้โห กูซื้ออะไรเยอะขนาดนี้งงมากแม่จ๋าค่ะและนี่ก็คือตัวต่อไปที่เพิ่งได้ล่าสุดสดๆร้อนๆสั่งออนไลน์มานะตัวนี้นะคะ ราคาไม่ต้องถามเพราะจำไม่เคยได้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันสั่งหลายที่มากแล้วก็แต่ละอันเนี่ยราคาแตกต่างกันไปหุยอันนี้ชอบมากเลยอะมาเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย และนี่ค่ะ เป็นตัวที่ฉันชอบที่สุดนะจุดนี้ก็คือนี่ค่ะ คุณลุงซันต้านะคะ ขี่กวางเรนเดียร์ค่ะ มามอบของขวัญปีใหม่และคริสต์มาสให้กับเด็กๆ นั่นเองจ้าเป็นไงอลังการงานสร้างยังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะทุกคนจ๋าสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการก็คือคู่หูหน้าใสและกันแดดหน้าเด้งคิดดูแพ็กเกจสินค้าฉันยังเป็นธีมคริสต์มาสอะกูอินขนาดไหนแต่เป็นล็อต limited มีแค่ล็อตเดียวนะถ้าหมดแล้วก็จะเป็นไซส์ปกติราคาปกติแพ็กเกจปกติและใช้ดีทั้งคู่จ้ามาค่ะย้ายมุมนิดนึงนะคะเพราะว่าไปตั้งตรงนู้นแล้วมันดูแบบคับแคบคับใจที่ไม่พอก็เลยพาคุณลุงนะคะมาอยู่ตรงมุมนี้โอ้มันช่างเหมาะเจาะเสียนิ่งกระไรล่ะโอ้โห หลงตัวเหลือเกินนะคะไปต่อเลยค่ะแล้วก็ต้องประดับไฟนะคะให้มันเป็นสีสันอลังการงานสร้างในยามค่ำคืนค่ะฉันก็ซื้อไฟแห่นะคะมานี่เลยค่ะปกคลุมนะคะนี่รั้วบ้านฉันและนี่ค่ะปีนขึ้นไปค่ะโอ้ยมันวางข้างล่างอย่างเดียวมันจะดูไม่แบบว่าอลังการใช่ปะเราก็ต้องปีนป้ายนะคะไปตกแต่งนู่นเลยบนกำแพงบ้านค่ะรถค่ะทุกคนค่ะพร้อมจะไปส่งของขวัญให้กับเด็กๆแล้วนะจ๊ะยังไม่พอเพียงแค่นี้ค่ะโอ้โหจัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้นี่ค่ะทุกคนค่ะนี่คร่าวๆยังไม่หมดนะคะคุณไซซี่ก็ปีนขึ้นไปด้านบนค่ะเพราะเราจะตะโกนคำว่าจอยให้เขารู้ไปเลยว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ชื่อจอยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาปักค่ะนะคะพวก prop เล็กๆน้อยๆเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะตกแต่งตามนะคะทางค่ะทุกคนอุ้ยมันสวยมันน่ารักมากเลยนะและนี่ค่ะก็คือเสร็จแล้วสวยไหมคะทุกคนจ้าวิ่งไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแชะแชะแชะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆว่าสวยไหมคะลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะทุกคนว่าดูแล้วเนี่ยมันสมการรอคอยไหมคะกับธีมคริสต์มาสปีนี้ของบ้านจอยค่ะจัดใหญ่จัดเต็มทุกเทศกาลอยู่แล้วจัดจนแบบเป็นหนี้วงเงินบัตรเครดิต18ใบแล้วนะคะผ่อนจ่าย18ชั่วโคตรค่ะทุกคนอ่ะแล้วเราก็นำคุณลุงซันต้านะคะมายืนเต้นยืนร้องเพลง entertain เด็กๆในหมู่บ้านค่ะทุกคนนี่ค่ะถ้าเด็กๆเข้ามานะคะคุณลุงก็จะร้องเพลงให้ฟังนะคะอังกอร์เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อุ้ยแต่บอกเลยว่าลูกเด็กเล็กแดง happy มีความสุขดิฉันก็ใจฟู พี่ๆในโครงการถ้าดูอยู่นะคะ สามารถนำน้องๆมาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ หน้าบ้านจะได้เต็มที่เลยนะคะ และก็กลางคืนบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ขอเติมข้าวเข้าไปสู่กระเพาะก่อนเพราะว่าจัดหนักจัดเต็มกับคลิปมากกับการแต่งบ้านหมดแรงแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ของบ้านเราว่ามันจะสวยสดงดงามอารามแท้แรตะลึงขนาดไหนและนี่ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านในยามค่ำคืนของเรานั่นเอง ต้องบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยมากนะคะ ทุกคนจ้าเฮ้ยภูมิใจเหลือเกินนะคะ คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ปีหน้าถามว่าจะซื้ออะไรเพิ่มไหมจะไปเหลือหรอ แต่ตอนนี้กูหาที่เก็บของให้ได้ก่อนถ้าหมดปีใหม่แล้วเนี่ยไอ้เรื่องเก็บเนี่ยไม่ลำบากหรอกค่ะเพราะจะเก็บแป๊บเดียวเสร็จ แต่ไอ้เรื่องห้องที่จะเก็บของพวกเนี้ยกูจะไปเก็บตรงไหนก่อนไม่เป็นไรค่ะ ซื้อไปก่อนไม่ต้องมีเหตุผลค่ะ เดี๋ยวมันหาที่เก็บได้เอง ถ้าหาไม่ได้ก็ซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งไว้เก็บของไปไงรวยไม่ไหวและอีดอกของบ้านหลังนี้ให้หมดก่อนอีจอย18ชั่วโคตรนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะฝากขอจอขอใจคอมเมนต์มาหน่อยและนี่ก็คือบรรยากาศภายในบ้าน EP หน้าเดี๋ยวจะพาไปดูในบ้านนะคะทุกคน